เป็นเป็นหยังกับบ่าวเอ
อ่าเป็นเป็นอ้ายกับน้องครับผมก็คือบ่าวเอกอะเพิ่นก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่ผมครับแล้วก็พ่อเลาก็เป็นอ้ายผมนะครับ
สบายดีสบายดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับซองอริสาสาวน้อยเวียงจันทน์มื้อนี้นะทุกคนจะมีบ่าวไทยสองบ่าวเนาะเหลือสองคนนั่นเองก็คือมายามอริสาฮอดบ้านต้อนรับเพิ่นโดยการพามากินเลือดแปลงเนาะก็คืออยู่ไทยนะส่วนหลายเขาก็บ่ได้กินดอกเลือดแปลงเลือดปอกเลือดแปลงอหย่างนี้ถือโอกาสเนาะมื้อนี้เพิ่นมายามเฮาเฮาก็สิพาอ่าเพิ่นเนาะมาซิมอ่าเลือดแปลง จะมีคนหนึ่งเนาะยังบ่เคยมาประเทศลาวเลย โอเค ทุกคนเดี๋ยวอลิสาจะพาอ่าบ่าวเอเนาะไปซื้อเลือดแปลงแล้วก็จะพามารู้จักบ่าวไทยเนาะที่มานำบ่าวเอนั่นคือแม่นไผแม่นไผมาจากไสเนาะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์หลังจากเราไปซื้อเลือดแปลงกันเลย ตอนนี้อลิสาก็พาบ่าวเอมาตลาดเนาะทุกคน
ครับ
มาแวะซื้ออ่าปิ้งไก่
แล้วก็ปิ้งเป็ด
แม่นปิ้งเป็ด
แล้วก็เลือดแปลง
ก็คือเราสั่งไว้แล้วเนาะทุกคน
ครับ หลังจาก
คิดฮอดบ่
คิดฮอดบ้านพ่อกับลูกบัดนี้บ่แม่นอ้ายกับน้องเนาะ
<laughs> บ่แบบบ่เอนี่แบบหล่อขึ้นบ่ได้เจอโดน้
โอ แม่นหวะ
สองพันยี่สิบสี่แล้วเนาะก็
บ่บ่ได้พ้อพ้อกันล่าสุดแต่สองพันยี่สิบสามพู้นเนาะ ตั้งแต่ปีกายพู้นเนาะ
แม่น เออ
บ่ได้เจอกันจักเดือนประมาณสี่เดือน สามสี่เดือนอยู่เดะ
ประมาณ นั้นแหละเนาะอืม
กลับมารอบนี้เป็นจั่งใดหุ่นดีขึ้นบ่
รู้สึกว่าฟิตขึ้น
ซับซับซับ
สับเลยสับเลยมื้อนี้มากับผู้ใด
มากับผู้บ่าวหลานน้องในมานำ
อ๋อ เป็นหลานบ่เอบ่
นอกเหนือจากมาหาอลิสาแล้วเดี๋ยวสิ มีเอรินดา เอตินา ต้องได้เจอกันทั้งสามนางเอกเลย
แต่อาจจะเป็นคลิปหน้าเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ ที่นี่ขออาศัยบ้านน้องอลิสาเป็นโรงแรมที่พักซะก่อน
ได้เสมอเนาะทุกคนถ้าบ่าวเอมาเขาก็จะ
ก่อนเจ้าของบ้านเนี่ยได้บ้าน
ต้อนรับตลอด
น้องไซว่าเจ้าคือเฮ็ดคือเจ้าของบ้านถ้าพอดีอ้ายมาปุ๊บซอกกุญแจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหาน้ำหาในมาเตรียม
อืม
ปักพื้นปักไฟให้
นะ
น้องมันเกรงใจนะมันก็บ่เคยได้มาอ้ายก็เลยว่าเอออยู่ซ้ำคือจังบ้านพี่บ้านน้องนี้มาอยู่นี่ตลอดซั่นดอก
แม่น
สองปีแล้วเนาะอ้ายมาอยู่นี่เนาะ
ก็บ่แม่นว่าแบบอยู่กินนะก็คือช่วงที่บ่าวเอมาลาวหรือว่ามาเที่ยวสินะเราก็ต้อนรับเทื่อเวลาอลิสาไปบ่าวเอก็สิต้อนรับแม่นบ่
คือเที่ยวไปเที่ยวมา ครับ ครับ
โอเคขอบใจ
ครับ
บ่ได้มาลาวโดน
ลืมลืม ใส่เงินบ่เป็นแล้วโดนแล้วเด้สามเดือนแล้ว คนไทยครับ คนอุดรธานี
เอาเป็น
อลิสาขับรถ
โอเคอ่ะทุกคนตอนนี้อลิสาก็ได้เลือดเป่งมาแล้วแล้วก็มีปิ้งไก่แล้วก็มีปิ้งเป็ดนำโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนาะเข้าไปเบิ่งอ่ะแล้วก็เอาเลือดแปลงเนี่ยไปต้อนผู้บ่าวไทยเนาะว่าผู้บ่าวไทยจะเคยเห็นบ่จะเคยกินบ่
ครับพี่มาหา
สบายดี
สบายดีครับ
โอ้ยมื้อนี้สิอ่าเฮ็ดเลือดแปลงให้กินบ่แม่นเฮ็ดดอก ซื้อเลือดแปลงมาสู่กิน
คือมาลายแฮะ
รู้จักเลือดแปลงอยู่บ่
บอครับ
อ่าอ่าก่อนอื่นขอ
โอ้
ผู้บ่าวไทยแนะนำตัวให้ฟังแหน่มาแต่ไสแม่นไผมาจากไส
ครับผมสวัสดีครับผมมาจากประเทศไทยนะครับอยู่จังหวัดอุดรธานีครับผมครับฝากซ่องได้ป่ะนี่
ได้
อ่าใน TikTok นะครับผม
เลย
ในโรลิเกตนะครับผมฝากด้วยนะครับเด้อ
อืม
ครับ
คุณคุณเคยเห็นอยู่ TikTok
อ๋อ
คนดัง
ครับ
บางคนอยู่ไทยเนาะอาจจะเคยเห็นเราผ่านๆหรือแบบบ่ผ่านอาจจะติดตาม เป็นเป็นหยังกับบ่าวเอก
อ่าเป็นเป็นอ้ายกับน้องครับผมก็คือบ่าวเอกอะเพิ่นก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ
อืม
แม่ผมครับแล้วก็พ่อเราก็เป็นอ้ายผมนะครับ
พอแล้วก็ไม่ได้
แม่เราเป็นไอ้วะพ่อเราเป็นไอ้
เออลุดลุดลุดเออใช่ใช่ใช่
อ่า
เอามาไม่ยังเอาอย่าง
บ่เป็นหยัง
เออก็
ตื่นเต้นบ่
เอ้ยมันมันเกิดเวลาลืมบ่ได้มันมันต้องมีหาบ้างพี่
โอเค
คนเดียวอริสาจะมาเฮ็ดอ่าผสมอ่าการจัดเรียงจานเลือดแปลงให้บ่าวไทยเบิ่งเนาะว่าเขาจะกินจั่งใดหรือว่าตกแต่งกันจั่งใด อ่าเราก็เราซื้อมาสองชุดนะทุกคน เราจะอัน นี้ก่อน นี่แล้วก็จะมีถ้วยไงถ้วยหนึ่งไว้ผสมน้ำเลือด เคยกินบ่
เลือด เคยกิน
เลือดนะเนี่ย
เคยกินแต่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ
เออ
อ๋อ
อันนี้เป็นครั้งแรกให้ให้ลองเป็นครั้งแรก
ได้ครับ
มีขั้นตอนจังใดนะครับน้องอลิสาในในการเฮ็ดเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นการ
เขาเจ้าตวงอัตราส่วนมาให้แล้วเนาะ
ผสม แม่นก็คือเราซื้ออยู่ร้านเนาะมันก็จะมีเลือดกับน้ำผสมให้
อันนี้คือน้ำเปล่าธรรมดาวะ โดย
อ่า
อ่ะ
แล้วผมจำได้กันเลย เดี๋ยวจะไป
นี่ครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศใน การผสมเลือดแป้งนะครับของสาวลาวนะครับเบิ่ง สิให้น้องอลิสาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งครับ
เขาเอิ้นว่าเลือดแปลงเป็ด
ครับ
อ่ะถอกใส่พร้อมกันเลยก็ได้ ถอกใส่เลย ไอ้นายถอกใส่เลย
เอ้ยผมบอกผมเป็นคนที่แพ้แพ้เลือดเอาเอาลงมาเลยบอก
โอ้ หมดเลยหมดเลย
ตายอย่างเดียว
ย่านว่ะ
ย่านครับ
ว่าต้องว่าต้องเล่นกันได้ ไป
เอาย่านอะไรเด้
เออ
เป็น
คือเอาเรามาลังเกนี่แหละ
มันอันนี้อย่างก็ตอน
มีดบาดมีดบาดเนื้อ
มีดบาดมือเป็นล้มนอกกับหมองเนาะ
แม่ถอกใส่บ่อันเดียวกันเลยว่ะหรือว่าเธอละเธอละครั้ง
นั่นน่าจะได้อยู่เนาะ เป็นอาจารย์เอา
โอเค อ่ะอันนี้จะเป็น ตอน
ตอน
เป็นตอน <laughs> สิ้นเป็ดเนาะเออส่วนสิ้นเป็ด
กิน ข้าว เอ้ย
มา
ก็แซ่บอยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวน้องอลิสาเฮ็ดให้กินครับ อืมอันนี้คือเลือดที่มันสุกแล้วแมันบ่ นี่พี่น้องครับ มีอย่างอีกบ่นี่
แมน แล้วก็เป็น เอ่อ เขาเรียกอย่างหอมเจียว หอมเจียว
ใส่หน้ามันหั่น เอาผักซะก่อน
โรย
เอานี่ออกใส่หน้ามัน เวลามันแข็งค่อยเอาใส่
มันต้องเด็ดใช่ไหม
ครับ
คืออลิสากับบริเซียนฮาบอเอดอะ
อืม
เอาอีหลี
ให้บ่าวเอไปเฮ็ดใส่บ่ มา
เอามันมันให้ไปละ
มา
มายับผมยับก่อน
เซียนฮาเบาอุดรเด้
มาลาวดูจนเป็นคนลาวแล้ว
โอเค เอาติ๊กน้ำออก
เอามาถุงนั้นไปใส่ นี่ นี่ครับพี่น้องในการเฮ็ด
หอมที่เราใช้ก็จะเป็นหอมลาบเนาะทุกคน
ถ้ากระบวนการในการเอ่อขาใหม่ๆนี่ ขาสั่นว่าเป็นตาย้านนะ <laughs> นี่ครับสิมีอ่าหอมลาบนะครับ แล้วก็สะระนงสะระแหน่นะครับเอายองใส่จั่งซี้มันสิเป็นมันสิเข้ากัน ใส่จั่งซี้ครับ ถือว่าเป็นการเดินทางมาครั้งนี้ครับน้องอริสาก็ต้อนรับด้วยเลือดแปลงนะครับ คือเก่าคือ
ทุกครั้ง
คือทุกครั้งที่บ่าวเอมาตรงนี้ครั้งแรกปุ๊บต้องมีเลือดแปลงซะก่อนเป็นเมนูประเดิมเปิดหัวนะครับ พี่น้องหลายๆคนกับผู้ใดที่เบิ่งคลิปก็คือสิเคยได้เห็นนะครับ บางคนที่บ่ทันได้เบิ่งคลิปจักเทื่อก็นี่ครับเดี๋ยวขั้นตอนนะครับเดี๋ยวสิเว้ากระบวนการในการอ่า เอาเลือดให้เบิ่งให้ฟังนะครับ คือ
แม่น
ขั้นตอนเลือดขั้นตอนแรกครับเราจับเป็ดมาตัวหนึ่งเนาะเราก็เอาน้ำ เนี่ยเป็นซ้อนเนี่ย ใส่ห้าซ้อน แล้วก็เอาน้ำปลาใส่สามซ้อน แล้วก็ปาดเป็ดใส่เลย
อืม
ปึ๊บ
มีประสบการณ์เลย
แล้วมัน แล้วมันก็สิเป็นเลือดครับ หลังจากนั้นเราได้เลือดแล้วที่เราปาดเป็ดใส่แล้วปุ๊บเราก็สิมาผสมเฮ็ดให้มันเป็นวุ้นนั่นก็คือ เอาเลือดที่เราเตรียมน่ะใส่ซ้อนหนึ่งต่อน้ำเปล่าสองซ้อน นี่คืออัตราส่วนในการปรุงแล้วก็สิกลายเป็นวุ้น
ถอกเลยบอก
บอกเลย
อ่ะอันนี้ก็คือเฉพาะชุดหนึ่งเด้อทุกคน
บอกเลยบอกเลย นี่ เอ้ยได้เอ้ย
อาจจะดู อาจจะเบิ่งเป็นตาย้านนะทุกคน
ครับ
สำหรับใครที่แบบบ่เคยกิน
เอารออีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งมันสิกลายเป็นวุ้น
โหยเลยว่ะ จะได้เหรอว่าโหยเลย
ในเพจพอละ
โอ้
อันนี้ของเขามาผสม
ที่จริงมันก็ต้องมีหลายแบบนี้แหละ
สิให้น้องนายชิมคำหนึ่งตอนรับ
ทิมเลียดเหรอ
ได้ครับ ได้ป่ะ
โอ้ยอยากทิมมันนี่ไรเพราะว่า
อุ้ยเป็นแล้ว
มันต้องกินผสมกัน
อ๋อ
เดี๋ยวลองบางทีจากที่ย่านเลือดกลายเป็นมักเลือดเลย
กินข้าวกินน้ำกัน เอ ด ให้ให้พี่น้องเบิ่งทางคนดึงๆไป
อ่า
ครับ
ตัวนี้ดิ
ดึงๆไปเด้
มันเริ่มแบบเด้งดึงแล้ว
มันสิกลายเป็นวุ้นแล้ว
เริ่มเด้งดึงแล้ว
ตาต้อนรับ เอาบวงมัน
โอ้ยคือแค่
มา
มันต้องใส่ข้าวคั่ว
ไอ้หอยเอาเธอ
ว้าว
อันนี้จะเป็นแต่เซฟเนี่ย
เนี่ยเนาะ โหยหน้าหน่อยนึงไหว
แล้วก็ตามด้วยถั่ว
อืม ไม่เห็นไม่ใช่
แล้วหอม
หน้าตา
เราก็แบ่งใส่อันนี้หน่อยมันมีสองอัน
ซึ่งมันได้ ดูมันน่า
มันให้มาได้ถุงเดียว
มันบอกให้
เขาให้มาแค่ถุงเดียวเอง
สาธิตกัน
มันมันมันคล้ายๆเป็นเมี่ยงเนาะ
บอบอ
สาสาสาธิตพี่น้องกัน
เมี่ยงเลือด
อันนี้คือเป็นกับซื่อๆแบบ
นี่ อ๋อ
มันเป็น
นี่พี่น้อง
มีข้าวเหนียวไหม กินกับข้าวเหนียวมาไปกิน
กินกับ
ผมว่ากินกับข้าว
กิน
อ๋อ
กินแบบนี้เลย
กินสดๆอืม
อาบีบมะนาวใส่
โอ้โอ้ บีบมะนาวใส่อดิสาซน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 บ่วงกันเนาะ คำแรกต้อนรับโซโซน้องไหนก่อน เดี๋ยวให้น้องไหนมา
เอาเลยวันนี้ เอาเลยวันนี้
กินต่อ ต้อนรับเอากะปิเขาจะใส่สา
ที่
มีปะ
ไหนที่นี่ที่อันนั้นเรามา ต้องให้หมดนะ
บ่ให้ติบ่
บ่ให้ปะ
ธรรมดาอันเขาให้นี่นะนี่เมื่อตรงที่ได้
ถุงนั้นติบ่เอ
ตกมึง
บ่มีกะปิมันว่าเข้ากันปานนี้
เดี๋ยวมันกล้ามแล้วมันก็จะจับตัวกันเป็นก้อนเนาะ
บ่มี
ไม่เป็นไร
มา
อะไรย่านนะ
มา
เนี่ย บีบ
บีบ
ปี๊ด มาเด้อ
นะสามมาหนึ่งสองสามไป
ไหว
แย่อลิสากินแต่น้ำ
เดี๋ยวจะให้น้องไหนมาสิมึง
อืมคือไม่ได้กินตอนวะ
เอาแซ่บบ่
อืม
ได้ มันบ่คาว มันบ่หยังเลย
บ่
มาชิม ต้องลอง
เดี๋ยวลองกะปิกัน
อ่า
รับตาได้ปะ มาอริสาตอนรับบ่าวไทยจากบวงนะ
กินยังไงครับเนี่ย
มาเดี๋ยวตักให้
เออ
เดี๋ยวใส่ตักให้ โอ
โอ้ไป้ เป็นกลัวๆอะไรบ่
ทุกอย่างมีครั้งแรก
บีบมะนาวใส่ให้พี่ด้วย
เอาเอาพริกเอาพริก
เอาบักทั่วอันจิ้มกะปิ
แล้วก็เอาพริกสดกับจิ้มกะปิน้ำกันแล้วก็กับแก้มไปเลย
อืม
อ่ะ เอามาเอามาพริกด้วย
สองอย่าง
อืม
เออสองอย่าง
คุยครับเนี่ยเดี๋ยวเจ๊เตรียมด้วยนะ
สิว่าเข้มบ่
จุ่มใส่น้ำกันเลย
เอาเอาเลย
จุ่มใส่กันเลย
แต่ว่าเบิร์ดมากเนี่ย
เอา
อืม
กัดคำหนึ่ง
บอเอาเอาประมาณคำหนึ่งแบบ
เดี๋ยวเอาเรียกใส่ก่อน
เอาเลือกเลือก
บายโอเค
อืม
เอาเอาปอนบ่
เอา
อืม
เอาปอน
เอาป้อนกัน
เออเออเออ
ปอนปอน
ได้ป้อนกันได้
เอาหนึ่งสอง กัดเข้าไป อืม
มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างเดียวล่ะ
เบิ่งหน้าแล้ว
ได้ไหม ได้อยู่
อืม
ก็ไม่ได้เป็นแต่ย่างคือได้คิดดอก
ก็เผ็ดใช่ปะ
ก็ต้องเผ็ดหลาย
เพราะตอนตอนตอนกินมันจะได้กินเป็ดไป
ไม่ได้กินหรอก
อืม
อีกคำหนึ่งบ่
เอาละ
อ่ะลองกินอีก
โอ้ คำคำคำเดียวได้ปะ
คำเดียวก็ได้
ต้องสองคำ
เอาก็สดตอนมันเนี่ยเป็นบุญให้ไอ้นะ
โอ้
เขาตักเอง
เอาเอาอันนี้ไม่ได้แสดงนะครับไอ้อันนี้เป็นเป็นนี่เลย
เออเข้าใจโฮโยโฮโย โฮโยวายันนะ
โอ้ยภาษาไอ้พอแล้วล่ะเอานี่เลย พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยเอาเรามาแกล้งแล้วนี่นะ
เออเออ เอาละเอาละ
เขาก็ไม่ได้พูดมาก่อนเนาะว่าเราสิย้านเลือดขนาดนี้
โอ้
แต่เป็นอะไรรสชาติ
แซ่บแซ่บแซ่บกะแซ่บอยู่แต่ว่า บกล้าเวลาสดก็ต้องอยู่ค่ะก็คือต้องเอาเข้าปากเลย
รับตากินแล้วเนาะ
แม่นครับ
เอาไป
โอเค เก่ง
เอาครับบรรยากาศอบอุ่นเสมอครับพี่น้องครับในการต้อนรับขับสู่ของครอบครัวน้องอริสานะครับทั้งพ่อทั้งแม่และครับพี่น้อยทุกคนเลยต้อนรับเบาอีกเป็นอย่างดีเลยนะครับ ทุกครั้งที่มานี่ อบอุ่นเสมอนะครับซ้ำกับบ้านอีกหลังหนึ่งเลยนะครับ มาเพิ่นก็บอกว่าทำตัวสบายๆเลยพออยู่กับมาอยู่รถคือมื้อนี้ล่ะนะครับกับมาอยู่ก่อนเพิ่นนะครับเนาะ
อย่าเฝ้าปิดแฟลชเด้อ อ่าคำความรู้สึกในมื้อนี้มาลาวเป็นจังใดม่วนบ่
ม่วนครับแล้วก็เมื่อย เมื่อยคือการเดินทางมัน จากจากตอเขาอย่างตมบ่
อืม
เออ
ด่าน
ด่านจากด่านมานี่มันมันบ่มีรถนะครับมันต้องได้ขี่รถนำเพิ่นมา ฮ้อนมื้อนี้มันฮ้อนแต่ก็ดีใจครับ
มาถึงยามฮ้อนเนาะ
ฮะ
มาถึงยามฮ้อนเนาะ
แม่นครับอยากอยากมาหาอลิสาผมล่ะ
อื้อ
<chuckles>
อยากไปเที่ยวไสแหน่ คิดว่า
อยากไปแต่ อยากไป อิหยังน้อหม้องมันจะ มัน
ประตูไซ
เออมันจะมัน
เป็นมิตรภู
เออมันแล้วมันจะบ่มีหมอกเลยครับ
โอ้อยู่ไกล
อยู่ไกลบ่
อ๋ออยู่วังเวียง
วังเวียง
วังเวียงบ่
แม่นแต่ว่าก็
เออๆ
ห่างออกจากนี่ประมาณสองชั่วโมงฮอด
มีโอกาสกันยังไป
หนึ่งชั่วโมงหาสองชั่วโมง
เดี๋ยวพาไป
แล้วก็อยากไปเบิ่งเบิ่ง เบิ่งผับ
อ่าผับที่ลาว
เออว่าว่ามันสิต่างบ่ มันมันเขาเต้นเขาเต้นแบบไหนนะ
นี่แหละคือวัตวัตถุประสงค์ของมัน
อืม
บ่ได้คิดบ่ได้ไปเที่ยวไสนอกจากผับแม่นบ่
ครับแม่นครับก็คือมาเปิดหูเปิดตาพร้อมล่ะก็บ่เคยมาประเทศลาวจักเที่ยก็เทื่อแรกนะครับ
อ่า โดย
อบอุ่นครับดีใจครับมา บ้านอ่าอลิสาเนาะเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีครับ
อืม
เป็นตามาอีกอยู่คันเพิ่นอยากให้มาเด้อนี่ นะครับ
มาได้ตลอดมาได้เสมอ
บ่
อ่า
เออ
กินข้าวนำกันเด้อครับ
บ่าวเอเดรู้สึกยังไงเอามาเอาเอามานี่
แซ่บครับ
คิดฮอด
คิดฮอดครับสามเดือนสี่เดือนแล้วที่บ่ได้เจอกันกับอริสาครับ การกลับมาในครั้งนี้ก็ถือว่าซ้ำกลับมาบ้านนะครับ ถือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึงอยู่ประเทศลาวนี่
อืม
คือคือมาทุกครั้งก็ต้องมาก่อนจะขึ้นเหนือหรือลงใต้ถ้าข้ามมาเวียงจันทน์นี่ต้องมาพักอยู่ตรงนี้ซะก่อน
ต้องมา
นะตื่นเช้ากันยามมื้อแลงก็เมาจักหน่อยฮอดตีสองตีสามก็จั่งนอน ตื่นเช้าก็ไปเฮ็ดงานได้คือเก่า
อืม
สไตล์บ่าวเอ
โดย
แล้วนี่รู้สึกว่าหุ่นหุ่นดีขึ้นบ่
แม่นตอนกลับไปช่วงก่อนคือบ่าวเอจะ
อกอกหัก
ตุ้ยๆกันนี่ <laughs>